พี่ครับผมต้องการความช่วยเหลือหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมโดนโกงไป 2,000 โดนแอดมินกลุ่มโกงครับ เรียบร้อยครับทุกคนครับ ผมว่าเขารู้ครับ เขาเข้าไปที่หน้าเฟซผมมานะฮะแล้วเขาก็พิมพ์กลับมารหัสออกไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองให้อุ้มให้บอสหรือให้พี่ต๋องเนี่ยทักดูถ้าเกิดเขาโกงเราจริงๆนะครับ เราเอาสุด
กรณียกเลิกเสียยอดฟรีครับ ยกเลิกเนาะเพราะไม่มีการโอนกลับครับ แล้วเขาก็บอกว่าผมแอดมินกลุ่ม 290,000นะครับ จบนะครับ งั้นขออนุญาตแจ้งความนะครับ ได้ครับเต็มที่เลยครับ
มิจฉาชีพเนี่ยอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ มีน้องคนหนึ่งได้ทัก inbox IG ส่วนตัวของผมมานะครับ พี่ครับดูเคสนี้ให้ผมหน่อย ซึ่งพอผมเข้าไปดูแล้วเคสนี้เนี่ยน่าสนใจและน่าจะเอามาแชร์ต่อให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไม่โดนกันต่อนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใน IG ที่ชื่อว่าเปิดโปงคนอีสาน
เอ้า
ไม่ชื่อ IG เขา
อีสานแล้วมันทำไมอะครับ
เขาทักผมมาว่าพี่ครับผมต้องการความช่วยเหลือหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมโดนโกงไป 2,000 ผมก็ถามเขาไปว่าไปโดนอะไรมา โดนแอดมินกลุ่มโกงครับ บุ้มบุ้มบามบามบุ้มบามบุ้ม เอฟเฟกต์ปาก ผมก็เลยตอบน้องเขาไปว่าขอข้อมูลหน่อยครับ เขาก็ส่งข้อมูลมานะฮะ ซึ่งข้อมูลนี้นะครับ มันเป็นเกมที่คนรักอีกหนึ่งเกมครับ กลุ่ม Valorant ฮะ
เฮ้ย
Market Thailand ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ทั้งหมด 290,000 คน ก็เป็น community นะครับ ที่เกี่ยวกับการซื้อขาย ID เกม Valorant นะฮะ อันนี้เนี่ยน้องเขาบอกว่าเขาโดนโกงไปในราคา 2,000 บาทนะครับ แล้วเขาก็ได้ทำการส่งพร้อมเพย์นะครับของคนโกง ซึ่งมันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหมครับ คนที่โกงน้องเขาเนี่ยเป็นแอดมินกลุ่มครับ ซึ่งแอดมินกลุ่มนี้นะฮะ มีอยู่หลายคนมากๆนะครับ คนนี้เนี่ยผมจะลองเข้าไปเช็คดูก่อนนะครับว่าเขาเป็นแอดมินกลุ่มจริงไหม เพราะว่าโดยปกติแล้วแอดมินกลุ่มเนี่ยมักจะโดนมิจฉาชีพต่างๆนะครับแอบอ้างชื่อ แต่คราวนี้เนี่ยน้องเขาแคปมาแบบนี้นะครับ รูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่กดมาจากหน้าโปรไฟล์ในกลุ่มนะฮะ แล้วบอกว่ามี point สำหรับโพสต์ในกลุ่มเนี่ย 581 point ซึ่ง point นี้เนี่ยมันจะต้องมีการเพิ่มขึ้นจากการโพสต์บ่อยๆ น้องเขาก็ทักไปซื้อนะครับ ทางคนขายเนี่ยก็ถามว่ารับไหม คนซื้อบอกรับครับ ขั้นตอนตามนี้เลยนะ จะได้ซื้อขายเลยนะครับ แล้วเขาก็ส่ง QR code มา เขาบอกให้สแกน QR code มาก่อนเลย นี่เลยครับ เขาบอกว่ากลางได้ไหม อันนี้คือทางน้องผู้เสียหายนะ ผมเป็นแอดมินกลุ่มกลางของกลุ่มอยู่แล้วนะครับ เอาบอกอ๋อครับขอเครดิตสดได้ไหมครับเอาง่ายๆนะน้องถ้ากลัวก็ผ่านไปนี่ผมเนี่ยไม่แน่ใจหรอกนะครับว่าไอตัวแอดมินคนนี้โกงจริงๆหรือเปล่าแต่จากคำพูดเนี่ยโคตรมิดอะ <laughs> เขาพูดอย่างมิดอะเขาบอกว่ากลุ่มพี่มีสมาชิก 290,000 น้องไม่มานั่งหาโกงอยู่แล้วทางคนซื้อก็บอกว่าประกันตลอดเลยนะครับงั้นผมเอาครับบอกครับผมสแกนบัญชีที่ส่งไปได้เลยคราวนี้เนี่ยน้องเขาก็ส่งสลิปไปนะครับเขาก็บอกว่ารบกวนแคปรายการเข้าออกในบัญชีผู้โอนมาด้วยนะครับป้องกันการหลอกคนอื่นมาโอนในรูปแบบ ABC ก็คือง่ายๆเขาพูดประมาณว่าแคปมาให้ดูด้วยว่าประวัตินี้ล่ะเราโอนจริงๆไม่ใช่ว่าเราไปหลอกคนอื่นที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยมาโอนให้เราอีกทีนึงนึกออกปะคราวนี้เนี่ยเขาก็ส่งทุกอย่างไปเรียบร้อยนะครับน้องเขาก็บอกว่าพี่ครับส่ง ID มาก่อนครับทางคนนั้นเนี่ยเขาพิมพ์ตอบกลับมาว่ารบกวนยืนยันค่าชำระเมลด้วยนะครับ 2,000 บาทจบขั้นตอนนี้จะได้เงินคืนทั้งสิ้น 2,000 ครับไม่เกิน 3-5 นาที เพื่อนๆงงปะเราซื้อ ID ไปแล้วอ่ะเรายังต้องชำระเมลอีก 2,000 ค่าชำระเมลคืออะไร
ไม่เคยได้ยิน
ค่าชำระเมล <laughs> ถ้าไม่ทำขั้นตอนนี้เนี่ยจะเสียเงินฟรีเลยนะเขาเลยบอกฮะค่าชำระเมลอะไรครับเขาเลยบอกให้อ่านดีๆแล้วลูกค้าก็บอกว่านี่ผมต้องจ่ายเพิ่มเหรอครับพี่ทางนี้ก็บอกว่าใช่ครับแล้วมันก็ส่งเลขมาสแกนจ่ายอันนี้นะลูกค้าเนี่ยตอบไปว่าผมไม่มีแล้วครับผมขอเงินคืนได้ไหมเขาบอกว่างั้นยืมคนอื่นมาก่อนก็ได้ครับเขาบอกเขาไม่มีแล้วพี่ผมขอคืนเถอะอะไรเงี้ยไม่มีทุกกรณีครับไม่คืนเงินทุกกรณีแล้วก็หากไม่ยืนยันขั้นตอนเนี่ยก็จะเสียเงินฟรีเพื่อนๆเชื่อผมไหมครับอย่างน้องคนเนี้ยขั้นตอนสุดท้ายจนจบเลยเนี่ยก็คือเขาก็เถียงกับมิจฉาชีพนะครับจนมันโดนบล็อกไปเฉยๆอะแต่ถ้าเกิดมีน้องๆหนูๆที่อายุน้อยๆอ่ะอุตส่าห์เก็บตังมาเขาจะต้องไปหาดิ้นรนมาเว้ยแล้วมันก็จะเป็นลูกโซ่เข้าไปแล้วก็โอนเข้าไปเรื่อยๆตามที่ระบุเลยอย่าพิมพ์มาแบบนี้ทำตามขั้นตอนถ้าไม่งั้นก็ไปแจ้งความเอาแค่นั้นแหละไม่ต้องขอเขาบอกผมไม่มีจริงๆนะพี่ทำตามขั้นตอนก็ไม่เสียฟรีไปแจ้งความอย่าใช้นิสัยเด็กน้อย มึงแหละเด็กน้อยมึงเลยตัวเด็กน้อยเลยนะฮะคราวนี้เนี่ยเขาก็โดนบล็อกไปนะครับแล้วก็ไม่สามารถขอ ID เงินคืนมาได้แล้วน้องเขาก็ทำการส่งเรื่องนี้ให้ผมเนี่ยพอผมอ่านปุ๊บเนี่ยมันจี๊ดเลยมันกินเข้าไปในหัวเลยเพราะว่าเคสแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากๆนะครับและอันนี้เนี่ยเป็นแอดมินกลุ่มแต่ผมก็จะให้ความยุติธรรมกับคุณนะผมจะลองล่อซื้อครับ ID เดิมเลย ID เนี่ยไอที่คุณบอกว่า 2,000 เนี่ยแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าผมเนี่ยจะสามารถล่อซื้อแล้วเขาจะโกงผมไหมและถ้าเขาโกงผมนะผมเอาสุดเลย เราเข้าไปดูก่อนนะครับว่าไอ้บักป๊อปปี้เนี่ยมันเป็นแอดมินกลุ่มจริงไหมนะเฮ้ย มันเป็นแอดมินกลุ่มจริงอุ้มเขามีคะแนนเห็นไหม 626 นะเป็นผู้ดูแลจริงๆด้วยนะครับแต่คราวนี้เนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าเขาโกงจริงๆหรือเปล่าไม่ใช่ว่าน้องเขาโดนเฟซปลอมเนี่ยหลอกไปหรือเปล่านะนี่ผมเจอแล้ว2,001ของแน่นๆ ID มือหนึ่งมีประกันตลอดชีพก็ขอเชิญอุ้มก่อนเลยแล้วกันมาถ้าบักป๊อปปี้มันไม่โกงเนี่ย ID นี้แจกอีกนี่ดู
ไหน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 มันขายยังไง
2,100
อันนี้2,100นะ
2,000เหรอ
ประกันตลอดชีพดู
เดี๋ยวขอดูรูปเลยขอดูรูปเลย
ประมาณนี้
มีมีดแชมป์
2,000 หูย
อันนี้หวยการตลาดไหมเนี่ยหรือหวยจริง
<laughs> คุยกันแล้วนะ มีดไงมีดไงปืนไม่เท่าไหร่แต่มีดอะเกินราคา
อาวุธ ใช่ มีดเยอะขนาดเนี้ยคือ3-4 พันได้แล้วอ่ะ
ใช่เกินราคาเลยผมก็ไม่ได้รู้ทุกมีดนะแต่ผมคิดว่า2,000อ่ะมันไม่มีทางมันเกินราคาเนี้ย
อืม ใช่
อันนี้คือเกินเลยใช่ป่ะ
โหถ้าได้ราคา2,000นะคุ้มผมซื้อต่อเลย
ใช่ มีดเล่มหนึ่งมันราคามันเกือบพัน
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
คนดูก็น่าจะวิเคราะห์ได้ว่ามันเกินราคา
ใช่
เฮ้ยแต่เขาเป็นแอดมินกลุ่มเลยนะอันนี้คือแอดมินกลุ่มจริงๆเลยนะเนี่ยคือผู้ดูแลนะเครื่องหมายผู้ดูแลนะแล้วเราก็กดไปตรงนี้เลยนะกิจกรรมล่าสุดของเขานะนี่เลยของแน่นๆ 2,100ลองผมซื้อเลย
โอ้ เฮ้ยแต่เราจะลองซื้ออยู่ต้อง2,000นะ
ซื้อเลยซื้อจริงซื้อจริงซื้อจริงนี่ผมก็พิมพ์ไปเลยครับสนใจครับแบบนี้อ่ะก็กดไลค์มาก่อนกดไลค์มาก่อน 2,000 นะตอบมาแล้วนะครับเขาก็บอกว่าดีครับสนใจอีกไหมสนใจครับเซตนี้ราคา 2,000 ได้ไหมครับ เรารอดูนะครับว่าเขาจะตอบผมไงนะ
มีถูกกว่านั้นไหม
ไอ้คุณคิดว่ามันจะโกงหรอมันไม่โกงหรอก
เสียดายเงินจริง
เขาเป็นแอดมินกลุ่มนะอันนี้เขาบอก 2,100 อะครับแต่ 2,000 ก็ได้ครับผมถ้าพร้อมปิดเลยครับเขาตอบมาแล้วครับทุกคนเขาบอกได้ครับผมเป็นแอดมินขายเองเลยโอ้โหผมโชคดีเลยแบบนี้ต้องกลางไหมครับผมถามก่อนแล้วชิงเชิงซื้อขายกับผมโดยตรงได้เลยครับโอ้โห มาเดี๋ยวรอดูครับ 2,000 บาท เรียบร้อยครับทุกคนครับผมว่าเขารู้ครับเขาเข้าไปที่หน้าเฟซผมมานะฮะแล้วเขาก็พิมพ์กลับมาว่ารหัสออกไปแล้ว เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมคิดอยู่ในหัวตั้งแต่แรกแล้วก่อนหน้านี้ผมกะจะให้น้องอุ้มนะฮะแต่ช่วงนี้อุ้มก็ดังเหมือนกันทำ dark web มาเนี่ยเริ่มมีคนรู้จักนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาเฟซนี้นะฮะแล้วก็กลุ่มนี้นะครับลองให้อุ้มให้บอสหรือให้พี่ต๋องเนี่ยทักดูถ้าเกิดเขาโกงเราจริงๆนะครับเราเอาสุดเราเอาถึงขั้นที่แบบว่าเจ้าของบัญชีอ่ะต้องเจอกันคือมึงต้องเจอมึงต้องมาเจอกูตรงเนี้ย
คือหลังจากวันนั้นอ่ะหลังจากวันที่ถ่ายอ่ะให้หลายคนทักไปนะคือตอนนี้มิจฉาชีพคนเนี้ยเขาค่อนข้างมีการระวังตัวแบบระวังตัวมากผมทักไปมันก็ยังไม่ตอบเลยอ่ะก็เลยให้นี่ให้พี่ต่องทักมันไปมันถึงจะตอบนะตอบพี่ต่องนะ
อ่ะโอน เลยจบ
โอนเลยเหรอ
โอนเลย
เอาเลยเหรอ
มันได้ชัวร์
2,000 เลยนะ
ได้เอาไปรอแล้ว
คืองบบริษัท2,000นี่เอาไปกินตีน้อยก็ได้หลายคนนะ
ไอ้ที่อยากได้ skin ปืนไง
สมดูเลขดูเลขนะดูเลขมันข้อมูลกูอยู่กับมึงแล้วเอ้ยมึงอยู่กับกูแล้ว
อ่า
นี่ดู อันนี้นะอุ้ม
โอ้
นี่พี่ได้เล่นเลยนะ
คือในความรู้สึกจริงๆเนี่ยเอายื้อ คือในความรู้สึกจริงๆอ่ะไม่อยากโอนเลยแต่เพื่อคนดูอะ
ปิวไปแล้วปิวแล้วหรือเปล่า
ปัง
เรียบร้อย
ปังนี่นะฮะ
แล้ว skin ปืนมาแล้ว
นี่นะฮะ
เดี๋ยวส่งสลิปไปให้เขาก่อนนะเขาจะได้เอา ID มาให้พี่เล่น นี่เขาบอกทางแอดมินเตรียม ID โอ้ย ได้แน่นอน เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหนไหนไหน
สี่ข้อความยืนยันนี่ไงโอ้โหได้เห็นไหมบอกแล้ว
ยืนยัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้จริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย นี่โอ้โหนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ID Riot
เฮ้ยเฮ้ยมันคือใน account ID Riot ได้นะ
นี่เมล อันนี้คือ user เขายังไม่ได้ให้ password ไงอันนี้
รอ
password แน่นอน
ปั๊ม
อ้าว
เอาทำไมไม่มีอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ว่ะ
ขั้นตอนในการยืนยันตัวตนในการปลดเบอร์เมลต้องชำระยอดอีก 2,500 หลังจากทำขั้นตอนเสร็จแอดมินโอนยอดกลับ 2,500 ครับภายใน 2-5 นาทีเอ้า อ๋อมึงเป็น
เดี๋ยวนะไหนบอก
โอ้พี่ทำไมบอกได้อะไร
ว่า ได้เลยไง
ก็หลังขั้นตอนเสร็จได้ไงครับซึ่งขั้นตอนนี้เสร็จได้รับตังค์กลับซึ่งไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์ได้รับกลับภายใน 2-5 นาทีก็เหมือนบอกมันบอกว่าโอนไปปลดมือแล้วโอนกลับให้ 2,500ผมบอกมันว่ามันต้องราคานี้เลยเหรอผมหมดแล้วครับทำไงดีมันบอกว่าหามาแค่
พิมพ์ไปว่าอะไร อืม
2,000 ครับหลังจากนั้นส่ง QR มาครับโอ้โห
อืม
ก็ชัดเจนอะเจตนามันชัดเจนอะคือมันบอกว่าจะให้ไงเราซื้อไอดีผมไม่มีใครหรอกมาโอน
ใช่
2,000 เพิ่มเลอะเทอะเอาลองโทรหามีก๊อฟก็ได้นะไหนใครบอกให้ซื้อโทรหาเลย
ไอ้ก๊อฟพี่โอนไปเรียบร้อยแล้วนะ
เป็นไงพี่ เอาไปขายเลยดิอย่างนี้เรารวยเลยดิ
โอ้ยรวยบ้าอะไรล่ะ มันขออีก2,500ดิ
บ้ามันไม่มีแล้วอะไรมันโอนคืนให้อะไร
ฮะ ฮะ
บอกมันเอา ID มาให้ผมก่อนเดี๋ยวผมโอนให้อีก2,500ไป
อะไร
ขอไอดีก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวโอนให้
เป็นถึงแอดมินกลุ่มเลยนะเว้ย
นี่เขาพิมพ์มาแล้วหลังเสร็จขั้นตอนจะได้รับทันทีแจ้งสลิปไว้ครับ
โง่นี่มันคำพูดมิจฉาชีพแล้วพี่ตอง
เอ้าจริงเหรอแล้วพี่มันทำไงอ่ะ
โอ้ บอกว่าโอนตังคืนมาเลยไม่งั้นนี่แจ้งความนะ
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้วครับ โอนตังคืนมาเลย
กรณียกเลิกเสียยอดฟรีครับยกเลิกเนาะเพราะไม่มีการโอนกลับครับแล้วเขาก็บอกว่าผมแอดมินกลุ่ม290,000นะครับจบนะครับ
โอ้ยไม่
อุ้ยงั้นพี่พิมพ์มาเลยนะงั้นขออนุญาตแจ้งความนะครับได้ครับเต็มที่เลยครับ โอ้โห
ไม่กลัวนะไม่กลัว
เชี่ย
สวัสดีค่ะ ต้องการให้ช่วยเหลือด้านไหนคะ
อ๋อพอดีผม ซื้อขายเกมในเพจ Facebook อะครับแล้วก็พอดีโอนตังไป2,000แล้วเหมือนเขาจะหลอกอะครับ
ตรงนี้ยังไม่ติดต่อธนาคารกสิกรถูก ต้องไหมคะ
ยังครับผม
เดี๋ยวเจ้าที่ขออนุญาตโอนสายไปยังกสิกร แต่ว่าตอนสนทนากับธนาคารต้องให้เจ้าของบัญชีเป็นคนสนทนานะคะ
โอเคครับ
แล้วก็รบกวนผู้แจ้งสอบถามกสิกรว่าพร้อมเพย์ที่โอนไปผูกกับธนาคารอะไร ถ้าได้ข้อมูลมาแล้วจดให้1441ด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวธนาคารจะส่งสายกลับมา
นี่นะ ตามจับจริงๆอ่ะกดไลค์มาหนึ่งคือ ใช้เวลาเยอะมากอ่ะในการจะไปตามอะไรมันเนี่ย
เบื้องต้นตรวจสอบเพิ่มเติมเราเป็นการโอนไปที่ทรูมันนี่นะคะ บัญชีปลายทางเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าพร้อมเพย์ตัวนี้มันเป็น True Money ใช่ไหมครับ
ไทยพาณิชย์
เออแต่เป็นไทยพาณิชย์
อ๋อ
สวัสดีค่ะผู้แจ้งยังอยู่ในสายนะคะ
อยู่ครับผม
ตรงนี้ธนาคารได้แจ้งไหมคะว่าปลายทางเป็นผูกกับอะไร
ปลายทางเป็น True Money แล้วก็ SCB อะครับ
เป็น True Money Wallet ที่ผูกกับธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ
ใช่ครับผม
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลลงระบบแจ้งความออนไลน์เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปรอเลขคดีส่งไปที่เบอร์มือถือไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะคะ เมื่อได้รับเลขคดีแล้วเตรียมหลักฐาน ประวัติการแชททั้งหมดและสลิปการโอนเงินปริ้นใส่ A4 นำไปยื่นที่สถานีตำรวจในวันและเวลาของราชการนะคะ มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือไม่คะผู้แจ้ง
บัญชีเขายังไม่โดนอายัดใช่ไหมครับตอนนี้
ถ้าเป็นของ True Money ถ้าไม่ใช่ธนาคารมันจะไม่ระงับโดยทันทีเพราะว่ามันคนละหน่วยงานกับธนาคารนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องติดต่อ True Money ที่หมายเลข 1240 เพื่อแจ้งเรื่องอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพอไปถึงที่สถานีตำรวจจะส่งเรื่องระงับถาวรให้นะคะ
ได้ครับผมขอบคุณครับผมจำได้ว่ารอบที่แล้วที่ผมไอ้นั่นนะผมโทรไปหา
กรุณาให้คะแนนความพึงพอ
True Money เลยไม่ได้โทรไปหา1441 แล้วเขาก็อายัดเลย
อืม แต่เราไม่รู้ไงว่าเป็นทูมันนี่
เออเราไม่รู้ไง
ที่แรก
ใช่เราไม่รู้เออถูกต้องใช่เราไม่รู้เลย
ก็เดี๋ยวไปเจอที่สอนอเลย
ไม่ใจเย็นแล้วนะคลิปเนี้ย
เออ
ไม่ใจเย็นแล้วนะ
เราตัวโต
โทรไปไม่ติดหรอกโอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผมไปแจ้งความกันมานะผมก็กลัวมันเป็นบัญชีม้านะยังไงเราก็ตามสุดอยู่แล้วแต่คราวเนี้ยด้วยความที่บางทีมันเป็นบัญชีม้าเว้ยเราเนี่ยอาจจะไปเจอคนที่เขาเป็นคนดีที่ไม่รู้เรื่องจริงๆคราวนี้ผมก็เลยลอง search เลยใน Google ฮะในชื่อตามที่เราโดนโกงไปนะก็คือชื่อนี้นะครับวีรพงษ์ คราวนี้มันขึ้นมาอันแรกเลยทุกคนแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าเจ้าของ Facebook นี้เนี่ยชื่อนี้จริงๆผมก็เดี๋ยวลองทักไปเลยแล้วกันนะพี่รู้หรือเปล่าว่าพี่เป็นบัญชีม้าอะไรเงี้ยเอาครับทุกคนก่อนที่ผมจะทำการทักนะเอาไปเอามานะครับตอนนี้ผมได้เบอร์ของคนโกงมาแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่รู้หรอกเป็นเบอร์คนโกงหรือเปล่าแต่เบอร์เนี้ยผูกกับ True Money Wallet นะครับเดี๋ยวผมจะลองโทรไปเลย อุ้ย
ต้องกดรอบนึง มันตั้งผิด
มันโทรไม่ติดนะครับทุกคน โอเคเรียบร้อย ปิดเครื่องไปแล้วนะครับ หรืออาจจะเป็นเบอร์ที่ไม่ได้ออนไลน์อยู่ด้วยซ้ำนะผมก็จะพิมพ์ต่อเลย คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็รอเขาตอบนะครับ ซึ่ง การทักคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook เนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานนิดนึง ซึ่งถ้าเกิดเขามาดูยังไงเนี่ยผมจะอัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็หลักฐานทั้งหมดตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะให้พี่ต๋องนะครับไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทีนึงว่าสามารถทำไงได้บ้าง ยังไงยอดนี้เนี่ยเราสามารถออกหมายเรียกเขาได้ ถ้าเกิดพี่คนนี้ไม่ตอบหรืออะไรยังไงไม่รู้อ่ะผมก็จะออกหมายเรียกเลย แล้วเรื่องของคลิปนี้เนี่ยมันจะไปจบตรงที่ต้องมานั่งคุยกับผมเท่านั้น เราจะไม่มีการยอมความกันผ่านมือถือผ่านอะไรนะ และไอ้บักแอดมินกลุ่ม 290,000 นี่นะ เดี๋ยวทุกคนรอเลยนะครับ ผมจะให้น้องอุ้มโพสต์ลงใน Discord แก๊งเรา เพื่อจะลุม report มันนะฮะ โดนแน่ และในที่สุดนะครับ การที่ผมไปแจ้งความนะครับ ผมก็ยังไม่สามารถเอาผิดอะไรกับคนที่มันโกงรหัส Valorant ผมไปได้นะ ท้ายแล้วเนี่ยผมก็จะต้องใช้สายมืดสั่งสอนคนพวกนี้นะ ผมจะทำการส่งข้อมูลทั้งหมดนะครับ ลงใน Discord DOM Official นะครับ ที่ทำให้ FC หลาย ๆ คนนะครับ ไปช่วยกันลุม report กลุ่มนี้นะฮะ เอาให้มันกลุ่มบินกลุ่มระเบิดไปเลยนะทุกคนนะ และจำเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับกลุ่ม Valorant กลุ่มนี้นะครับแม่งโกงทั้งกลุ่มนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแอดมินหรืออะไรนะแม่งโกงหมดเลยนะครับทุกคนนะ ขนาดแอดมินยังเชื่อถือไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปซื้อขายในกลุ่มนี้โดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็อย่างที่ดูในรถนะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมาเป็นระยะเวลา 3 อาทิตย์แล้วเขาก็ยังไม่ได้ติดต่อไม่ได้อ่านแชทผมด้วยซ้ำนะครับ เฟซนั้นอาจจะเป็นเฟซปลอม หรืออาจจะเป็นเฟซที่ไม่ได้เล่นแล้วอะไรนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือผมเนี่ยได้ทำการทักไปหาพี่ๆตำรวจที่เคยดูแลช่องเรานะฮะ และเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าถ้าให้พวกพี่ๆนี้ช่วยดูแลเนี่ยเราจะสามารถตามตัวเจ้าของชื่อคนที่เราโอนเงินไปให้ได้หรือเปล่านะครับ ผมบอกเอาไว้เลยนะครับว่าผมเนี่ยตามสุดตามไปจนถึงบ้านนะครับ ถ้าเกิดเจอตัวนะ และเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าเราจะสามารถทำอะไรกับพวกเขาเหล่านี้ได้บ้างนะครับ ใน EP นี้ก็ต้องจบแค่นี้ครับ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะ ถ้ามีความคืบหน้าไง EP 2 มาแน่นอนครับ ฝากกดติดตาม IG ไว้ด้วยครับ บ๊ายบาย และสำหรับการตามเรื่องมาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับไอ้กลุ่ม Valorant ที่แม่งโกงทั้งกลุ่มเลย ไม่ว่าจะเป็นแอดมินหรือใครก็แล้วแต่นะครับ ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยผมพยายามตามจนสุดเรื่องจริง ๆ นะครับ แต่ยังไม่สามารถตามยังไงให้มันได้มากกว่านี้นะครับ ทางคุณตำรวจเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ตามเรื่องให้กับเรามากขนาดนั้น ก็อาจจะเข้าใจแหละว่าคดีมันเยอะ มันก็อาจจะต้องมีคำถามว่ามันจะมีหนทางที่ดีกว่านี้ไหมในการตามเรื่องอะไรพวกนี้นะผมก็มีคนโดนโกงทุกวัน
กลุ่มมันบินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กลุ่มมันบินไปแล้ว
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าผมอ่ะคุยกับน้องอุ้มนะ แล้วน้องอุ้มบอกว่าอุ้มได้ส่งงานต่อให้บอสนะครับ และบอสตอนนี้เนี่ยไปทำยังไงไม่รู้ครับ กลุ่มมันบินไปแล้วนะทุกคนนะ คือไม่มีกลุ่มนี้อีกแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆ search นะตอนนี้เนี่ยก็คือจะไม่เจอแล้วนะครับ